สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากเจอคุณใจจะขาด ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีมีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิก มังกร มีนกรกฎพิจิกมังกร อ่ะ ประมาณนี้ เป็นคนร่าเริง เป็นคนสดใส เป็นคนเข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะ เพื่อนฝูงรักใคร่นะคะ เป็นคนสนุกสนานนะเนาะ คุยเก่ง แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แต่งตัวดี รสนิยมดี ดูแลตัวเองดี รูปร่างหน้าตา บุคลิกภาพ <laughs> เรียกว่าอะไรอะ รูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแผ่วนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นเจ้าเสน่ห์คนหนึ่ง แล้วก็ รู้จักใช้ชีวิต ใช้ชีวิตเป็น หมายความว่าไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เข้าสังคมได้ ในขณะเดียวกันเขาก็อยู่คนเดียวได้ด้วยนะ คนเนี้ย คือสามารถ อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขได้ ทำอะไรคนเดียวได้ ไปกินข้าวคนเดียว หรือว่า อยู่บ้านทำกิจกรรมที่บ้าน ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมา เลี้ยงแมว อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความสุขได้ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ ออกไปพบเจอคนผู้คน ออกไปพบเจอเพื่อนฝูง เวลาเข้าสังคมเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาก็จะแบบร่าเริงสดใสสนุกสนานเฮฮา เวลาทำงานก็เต็มที่จริงจัง เวลาเล่นก็เต็มที่เหมือนกัน <laughs> เวลาพักก็คือพักเต็มที่เหมือนกันนะคะ เรียกว่า ใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างลงตัวและไม่ลืมที่จะดูแลตัวเอง คือเขาจะไม่หนักไปทางใดทางหนึ่ง เพราะคนนี้เป็นคนที่ให้ความสนใจใส่ใจกับตัวเองอะทั้งภายในและภายนอก คือหมายความว่าภายในอะฉันต้องมีความสุข ฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จะไม่เครียดเกินไป จะไม่ซีเรียสเกินไป หรือจะไม่ทำอะไรที่มันขัดใจตัวเองอะ ถ้าตรงไหนที่อยู่แล้วมันอึดอัด ไม่เอา ถ้างานอะไรที่ทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็หาใหม่ เอาจนกว่าจะรู้สึกว่า โอเค มันใช่ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่อึดอัด อยู่ตรงนี้แหละ สบายใจ ทำต่อได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของความสุข ให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตใจ และสองก็คือเขาให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตา บุคลิกภายนอก นั่นหมายความว่าเขาจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี นะคะ การแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารูปร่างหน้าตา ต้องดูดีสะอาดสะอ้าน หุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเข้าฟิตเนสหรือออกกำลังกายรักษารูปร่างเป็นต้น อ่ะ อันเนี้ยเป็นลักษณะของคนคนนี้ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ เป็นยังไง เป็นคนคุย เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งได้พูดคุยกัน มี อาการแบบว่า ตกหลุมรัก ที่เขาอยากเจอคุณใจจะขาด นั่นมันเป็นอาการของคนที่เหมือนกับกำลังคลั่งรัก เหมือนคนที่ เพิ่งคบเพิ่งคุยแล้วมันมี passion ต่อกันมากๆ มันมีความ โหยหาอยากคุยอีก อยากเจออีกอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นใช่ไหมเวลาที่เพิ่งมีความรักแรกๆ เพิ่งคุยกันแรกๆเนี่ย โอ้ยมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุย มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอยากคุยอยากเจอ คุยกันทั้งวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เจอกันบ่อยๆ เจอกันทุกวันก็ได้ อยากเจออีก เนี่ย มันจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งรู้จัก เพิ่งคุย เพิ่งดีลกัน ยังอยู่ในช่วงแบบแรกเริ่มอยู่ เอาอย่างนี้ มันเป็นแบบ ไม่เกิน3เดือนอะคือหมายถึงว่าคุณกับเขาอะคบกันคุยกันได้ไม่เกิน3เดือนอะอารมณ์เนี้ย นะคะ อะถ้าบางคนอาจจะมากหน่อย บางคนอาจจะแบบแต่ไม่เกิน6เดือน เพราะมันเป็นความรู้สึกที่สดใหม่ ตื่นเต้น เร้าใจ มันไม่ใช่ความรู้สึกในเชิงที่แบบมีความผูกพันหรือแบบคบหากันมานานแบบเนี้ยอ่ะอันเนี้ยกรณีนี้คลิปนี้จะเป็นเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้น เป็นคนใหม่ๆเป็นคนที่เพิ่งคุยกันนะคะแล้วบางคนเนี่ยอาจจะคุยหรือเจอกันผ่านสื่อโซเชียลผ่านสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยผ่านแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะหรือบางคนอาจจะเจอกันจากแบบการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคือคุณสองคนน่ะอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยบางคนยังไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำ เพราะว่า ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆ แบบซึ่งหน้าแต่อาจจะแบบมีวิดีโอคอลมีแชทมีคุยกันโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีอาการแบบอยากเจอมากๆหรือบางคนอาจจะเคยเจอกันแล้วแต่โอกาสที่จะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆอ่ะมันน้อย น้อยมากๆนะคะเพราะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดหรือคนละประเทศแบบเนี้ย ยิ่งอยู่ห่างก็เลยยิ่งคิดถึงยิ่งโหยหา แล้วเขาจะทำยังไงคะ เขาจะมาหาคุณไหมเขาจะนัดเจอกับคุณหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังคิดกำลังแผนกำลังวางแผนนะ อาจจะยังไม่ว่างแต่ว่าคิดเอาไว้แล้วแหละเช่นอ่ะสมมุติว่าคุณกับเขาอ่ะอยู่ห่างไกลกันมากๆใช่ไหมอยู่อาจจะอยู่กันคนละประเทศ เขาอาจจะต้องวางแผนว่าโอเคเดี๋ยวหาวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะลาพักร้อนเพิ่มแล้วก็ บินมาหาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือกำลังคิดกำลังวางแผนจะเจอกันช่วงไหนดีจะเป็นช่วงไหนที่ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยคือหรือบางคนเขาอาจจะทำงานธุรกิจส่วนตัวแต่คุณทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคุยกันดีลกันว่า เวลาไหนที่จะเจอกันได้เวลาไหนที่เหมาะสม เนี่ย เราว่ามันจะมีการเดินทางอ้าว <laughs> มันจะมีการเดินทางจริงๆนะคะ10ดาบเนี่ยเอาจริงๆนะไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่มันแย่ๆนะแต่มันอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ ยังเป็นความลับอยู่ โอกาสดีๆโอเค เขามีแผนมีความคิดอะไรไว้ในใจอย่างนี้นะ มันมีความเป็นไปได้ คือเราไม่ได้มองไม่ได้รู้สึกเลยอะเปิดไพ่มาไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดี แล้วเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมแล้ว ก็รู้สึกว่าเขาอะคิดไว้แล้วว่าการเจอกันครั้งหน้า ถ้าได้เจอกัน ไม่รู้แหละว่าจะเป็นวันไหน ตอนไหนนะคะ ที่เขากำลังคิดกำลังแพลนเนี่ย เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณ มาพบมาเจอคุณ และ มันจะมีการพูดคุยหรือ เสนอ ยื่นข้อเสนอ พูดง่ายๆอาจจะมีการขอคบ มีการขอคบแบบจริงจังอะค่ะ จากตอนเนี้ยเป็นคนคุยกันเดี๋ยวพอได้เจอกันปุ๊บ จะขอคบแล้วนะ ขอเป็นแฟนแล้วนะ อย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเขาคนเดียวนะ ที่เราบอกว่ามันจะเป็นการยื่นข้อเสนออะนั่นหมายความว่าเพราะเขาอะจะถามคุณก่อน เขาจะถามคุณด้วยว่าคุณคิดเห็นยังไง เขาแค่เสนอมาว่าโอเคเรามาคบกันไหม เราเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างว่าอยู่ดีๆมาขอคบ มาเราคบกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเนี้ยมันจะเหมือนเขาเป็นคนตัดสินใจคนเดียว แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีการพูดคุย เขาจะเป็นการแบบ พูดว่าโอเคเราก็คุยกันมาเท่านั้นเท่านี้แล้วนะ เราก็รู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้วนะ เรามาคบกันจริงจังไหมอะไรแบบเนี้ย คุณเห็นว่าไง คุณคิดยังไง เขาก็จะมีการถาม แนวโน้มในเรื่องเวลาหน่อยแล้วกันเนาะ ประมาณเมื่อไหร่ช่วงไหน เร็วสุดนะ มี4วัน อันนี้ก็เร็วเร็วไปไหมอะแต่มันมีนะ บางคนนะคะ ก็คือเขาอาจจะ plan มาล่วงหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย plan มาล่วงหน้าแล้วก็เลยช่วงนี้ได้ในระยะเวลาที่เร็วขนาดนี้4วัน แล้วก็มี5สัปดาห์10สัปดาห์5สัปดาห์10สัปดาห์นี่ก็ประมาณ1เดือนถึง3เดือนนะคะ ประมาณนี้ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ